Say hi ทุกคนกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy ตื่นเต้นมากเลยกับคลิปนี้ทุกคน มาถึงแล้วนะคะกับแพนนะคะ Willvy in Taiwan อี พี หนึ่งนะคะ อันนี้เป็น first day เลยค่ะ วันแรกวันที่ สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปไต้หวันกันค่ะทุกคน โดยที่เดี๋ยวตอนนี้มาประมาณเอ่อหกโมงนะคะ เรามีนัดกับเพื่อนตอนหกโมงครึ่งนะคะ ก็คือทริปนี้ก็จะมีเพื่อนหมวยนะคะ ที่เราลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็มีน้องสาวหมวยกับเพื่อนน้องสาวหมวยอีกทีนึงนะคะน้องหมิวเนาะ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะ เราจะมีดาราในช่องใหม่อ่ะไม่ใช่ดาราสิ มีแขกรับเชิญในช่องเพิ่มเติมนะคะ ในร่วมทริปนี้เราไปกันทั้งหมดสี่คนนะคะทุกคน โดยที่แบบว่าเราจะรีบไปที่สนามบินกันก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันธรรมดาเนาะ เป็นวันหยุดวิวกลัวรถมันติดนะคะทุกคน แล้วก็ด้วยความเราเนาะไม่อยากนั่งแท็กซี่กลัวรถติดจะไปไหนคะนั่ง บี ที เอส ไปต่อ Airlink ก็รอติดตามแล้วก็เป่าก็คือของเยอะมาก ก็รอติดตามกันนะทุกคนว่า อี พี แรกจะเป็นยังไง โดยที่ อี พี หนึ่งก็จะแบบอยู่แค่แบบในสนามบินอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบว่าเป็น feel แบบว่า first day first day แล้วก็ first time ที่ได้ออกนอกประเทศในรอบประมาณ สาม ปีหลังจากโควิดนะคะ แล้วก็ new passport ใหม่ คือทุกอย่างแบบว่า first ทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือหมายถึงว่าครั้งแรกทั้งหมดเนาะ ก็ฝากติดตามด้วย ไปดูกันเลยจ้า เดี๋ยวไปดูลุคการแต่งหน้านะคะ ก็คือของลุคนี้นะคะ หลังจากนี้เลยเนาะ ก็คือเป็น finish look นะคะ เบาๆ แต่ว่าวิทำเป็นแบบว่าเร็วๆ เป็น time lapse ให้ทุกคนดูกันนะจ๊ะ ไปดูกันจ้า ชึบ ฮัลโหล finish look ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็คือแบบเสื้อจากร้านที่วี่ซื้อประจำนะคะ Perfectly นะคะ แต่ว่ามันเป็นเสื้อของ อ่าวิอ่าวิออกเสียงชื่อร้านเขาผิดอีกแล้ว ไม่รู้ว่าชื่อแบรนด์อะไรนะ Include หรือ Inquest นะคะ แล้วก็มีเสื้อตัวนอก อันนี้จะเป็นลุคแบบ airport look ของวี่เป็นสีแบบครีมน้ำตาลนะคะทุกคน แล้วก็เกงอย่างนี้เนาะ แล้วก็วี่จะไม่เอารองเท้าผ้าใบไปนะทุกคน ก็คือจะใส่อ่า อ่าคอสไปเนาะ ใส่รองเท้าคู่เนี้ย ใส่รองเท้าอีเต้าคู่นี้ไปนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปซื้อเอาเนาะ เดี๋ยวจะไปซื้อรองเท้าผ้าใบที่นู่นนะคะ ที่ร้าน เอ บี ซี Mart นะคะ เออเดี๋ยวพาทุกคนไปดูด้วยเนาะว่าที่ร้านนั้นอ่ะแบบในช็อปเขามันจะมีพวกขายพวกแบบ New Balance Nike หรือว่ารองเท้าแบรนด์อื่นๆนะคะ ก็เดี๋ยวไปสำรวจราคาให้ทุกคนได้ดูกันในคลิปนี้ด้วยนะคะ กับอ่า อี พี แรกนะคะ ก็คือจะมี feel เหมือนว่า first day in taiwan ว่าวิทำอะไรบ้าง ซึ่งวันแรกอะก็แผนไม่ได้เยอะมากนะคะทุกคน ก็ตอนนี้กำลังจะออกไปข้างนอกกันแล้วนะคะทุกคน ก็คือตอนนี้ประมาณหกโมงแล้วนะคะ เรามีนัดกับเพื่อนตอนหกโมงครึ่งไปกันเลยจ้า Finish look ห้องรกเวอร์ ชอบลุคตัวเองวันนี้มาก ชื่อ โอเคปะ ทุกคนเราวิ่งออกมาเช้ามากทุกคนอีดอกรัฐเมย์เวอร์ก็คือกระเป๋าวิอะแบบใบใหญ่มากทุกคนประมาณยี่สิบเก้านิ้วใช่ไหมแล้วก็แบบให้เจ๊ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาส่งข้างนอก แล้ววันนี้มันเป็นวันธรรมดาแล้วแบบเออเหมือนโรงเรียนเขาแบบจัดกีฬาสีหรืออะไรกัน something ทุกคน คือยังไม่ทันไปเลยอ่ะ เป็นผู้ประสบภัยแต่เช้าแล้วนะคือเปียกไปทั้งตัวทุกคน แล้วมันเป็นเช้าวันธรรมดาใช่ปะแล้วคนมันก็จะแบบเยอะประมาณนึงไม่ประมาณนึงก็คือแบบคนทั่วไปเขาก็ไปทำงานกันเด็กก็ไปแบบไปเรียนหนังสือใช่ปะแต่เราเลือกเดินทางทำวันธรรมดาเนี่ยคนเยอะมาก เราด้วยความที่แบบ คนอื่นก็คืออยากแบบว่าไม่อยากนั่งแท็กซี่เอ่อจะนั่งแบบ บี อาร์ ที ไปต่อ บี ที เอส แบบกลัวรถตรงรถติดอะไรเงี้ยแต่เรารู้รู้เลย สภาพแค่ลากออกจากบ้านตอนเนี้ยก็คือแบบเปียกปอนไปหมดละยังไม่ทันออกประเทศก็กลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วตอนนี้เปียกไปหมดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาแล้วค่ะผู้ประสบภัยร่วมทริปเช้านี้
สอบภัย
ชิมิว
หน้าสดด้วย
แต่ละคน ทางดีๆก็ไม่ไปนะทุกคนรอขึ้นรถเมล์
ไม่มีรถอ่ะ
รถติดด้วยเป็นวันธรรมดาไปค่ะทุกคนเพราะเขารู้ไงว่าต้องต่อแบบไปสนามบิน ทุกคนถึง Airport Link แล้วยังไม่ถึงสนามบินเลยค่ะตอนนี้
ยัง
ตอนนี้กี่โมงอะนะ
เก้าโมงอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ใช่เพราะว่าเราอ่ะเอาบินสิบเอ็ดครึ่งแต่ยังไม่ได้เช็คอินนะทุกคนไหวไหมพี่มิว <laughs> เป็นน้องยังไม่กล้าออกกองค่ะเพราะว่าอะไรน้องยังไม่ได้แต่งหน้าไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินนะจ๊ะ
อ๋อ นู่นลิฟต์
Thank you เนาะเราขึ้น Airport Link นะคะทุกคนลืมกด record เอาใหม่อีกรอบลืมกด record อืมอืม
บอกมาแล้ว เอาออกไปก่อนแล้วซิไว้ตรงนี้นะ ฮะ เอาซิไว้ตรงนี้นะเรา ซิป ซิปอะไร ซิปเนี่ยเอาไว้ตรงนี้แล้วไง
เออ ดู ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งค่ะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ สวยแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ จะเป็นดาราจีนท่านหนึ่ง
เดี๋ยวจะพักคือนะจะแต่งเบาๆพอไม่แต่ง
ไปเข้าถึงสนามบินแล้วนะทุกคนปะ ไปเร็ว เดี๋ยว เอาจริงเหรอทำไมช้าจังอ่ะ
พี่ พี่ไปดูก่อน
รีบเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวจะไปถ่ายรูป
ผู้โดยสารขาเลยวะ ขาเข้า ขาหรือว่าขาออกดิ
ออกนี่สนามบินแล้วทุกคนคือคนมหามหาศาลของจริงเราต้องพูดคำนี้นะคะ คือคนทั้งแบบขาออกเยอะมากค่ะเขาเยอะมากปะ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 แล้วรีบไปเช็คอินก่อนทุกคนคือบินสิบเอ็ดครึ่งตอนนี้ประมาณสิบโมงคือถึงยังเพิ่งถึงสนามบินปะปะปะ ชีวิวกับชีมวย สองพี่น้องนะคะ หนูสัดใจกระเป๋ามาก นี่เป็นจาก evaair นะคะทุกคน ชื่อ นี่ได้ boarding pass มาแล้วนะคะทุกคน ทุกคนคะตอนนี้เราก็อ่าเช็คอินเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวรอแบบว่าไปแบบ boarding pass ขึ้นเครื่องกันนะทุกคน โดยที่แบบเราจะขึ้นเครื่องกันตอนประมาณ ถ้าตามในอ่า boarding time นะคะประมาณ สิบเอ็ดโมงแต่เครื่องออกประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งตอนเนี้ยก็คือกี่โมงแล้วเอ่ย ตอนนี้ก็คือเก้าโมงสี่สิบห้าแล้วค่ะคุณคือแบบเวลาแบบ ก็สิบโมงก็แบบเดียว ไปอีกชั่วโมงหนึ่งปะ เตรียมออกเดินทางไล่ไปค่ะทุกคน ไปค่ะ เราจะไปรอขึ้นเครื่องกันนะทุกคน ก็คือวุ่นวายแบบว่าประมาณ
วุ่นวายมาก
<laughs> วุ่นวายแบบตายวันแรกค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ เศร้าทุกคนแต่ไม่เป็นไรก็คืออันนี้ก็บอกไว้เลยเนาะสำหรับใครนะคะที่เอา power bank ขึ้นเครื่องอะ เอาที่มันมีเลขแบบบอกความจุของแบตแบบนี้ด้วยนะทุกคนคือวี่เอามาสามอัน แต่อีกสองอันอะมันแบบถ้ามันเรือนรางหรือว่ามันแบบไม่มีก็คือทิ้งได้เลยคือไม่ให้ขึ้นเครื่องนะคะ ประมาณนั้นนะ อันนี้คือโดนไปแล้วเรียบร้อย โดนอะไรคะ
โดนครีมค่ะ
โดนครีมกับยาสีฟัน
ใช่เสียใจอ่ะไกลไปนะไกลไปไกลไกลไปนะ
แกเหรอ
เสียใจ ของฝาก ของฝากไม่ต้องฝากกินเองนี่ของแนนน้องแนนอ่ะ
อุ๊ย อันนี้ดาว TikTok ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
หนูไม่รู้
คนคนกับคนเมื่อเช้านะคะ คนเมื่อเช้าเป็นน้องสาว
อ๋อ
ทางเลื่อน
เราบินกับ evaair เดี๋ยวนี้รอแบบขึ้นเครื่องนะทุกคน บอร์ดอ่าขึ้นเครื่องจริงตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ สิบโมงสี่สิบสี่ประมาณนี้ ชั่วโมงนึงไม่ถึง ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะทุกคนขึ้นเครื่องกันนะคะทุกคนไปค่ะเขาให้ขึ้นได้หมดรอ ประมาณนึงเลยอะ
คอนเสิร์ต
หรือเปล่าสรุปไปดี
ไม่ใช่ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตแต่ว่าคนไปคอนเยอะมากเลย
ๆอืมเบียร์แบบติดหรือเปล่าทุกคนประมาณนี้นะ
ใหม่เลย เมื่อกี้ไม่ได้กดอะไรนี่เอามือละมือละ
อาหารมาแล้วทุกคนหน้าตาน่าอีสเวอร์แต่ยังไม่ได้เปิดนะ นี่ค่ะ
คืออะไรอ่ะ
แบบ ก็ fish curry yellow curry fish yellow curry แกงเหลืองอะปลาเหลืองอะก็จะมีตัวแบบสลัดตัวนี้มาน่ากินอยู่นะทุกคน evaair นะ ก็มีผลไม้มาให้ด้วยก็มีขนมปัง มี butter มานะคะทุกคน แล้วก็ในส่วนของตัวต่างๆ จะถึงแล้วค่ะทุกคน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้วหน้าคือ อยากกินชาบูอ่ะ
ชาบูหมาล่า
หิว
กว่าจะไปถึงพอดีอะ สนามบินมีอะไรขายบ้างขายสี่สิบ สนามบินก็แพงอะเนาะ
เออ
ใครหิวอะไรก็ซื้อไว้เลย เราไม่มีเวลาไงเรารีบ
ไปซื้อเซเว่นดีกว่าตรงข้างโรงแรมอ่ะ
กว่าจะถึงเซเว่น ยังไม่ทันได้ landing เลย
อยู่ อยู่ดาวใต้ก่อน
ไม่ทันได้ landing จะไปซื้อเซเว่น ชั่วโมงเกือบชั่วโมงอะ
อืม
ที่เราต้องนั่งรถไปถึงป่าวะ
ประมาณ แต่เรานะเราซื้อแบบเที่ยวเดียวไปก่อนไม่ใช่หรอเพราะเรายังไม่เอาอี
แล้วก็จะไปซื้อแบบ
ซี card
easy card ไปซื้อที่
ตอนนี้ถึงแล้วนะคะกำลังแบบว่า landing ลงที่ไต้หวันละสนามบินอะไรนะเถา
เถาหยวน
หยวน เถาหยวน
ซีเหมือนตีเรื่องเลยนะ
อะไรวะไม่รู้จำไม่ได้เหรอ
ชื่อหมด
ซี่เหมือนตอนนี้เรียกถูกแล้วซี่เหมือนจริงนะคะ
ซีเหมือนซีเหมือน
ซี่เหมือน โอเค ทุกคนเดี๋ยวไปเข้าแบบว่าตรวจคนเข้าเมืองนู่นนั่นนี่นะคะ แล้วก็ผ่านแบบ เอ่อ immigration ต่างๆจ้ะตอนนี้นะคะก็ลงจากเครื่องมาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเย็นมากเลย แต่ เย็นเพราะอะไร แอร์กี่ตัวแอร์กี่ตัวก็ไม่รู้ นะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินเทาหยวนไม่รู้ออกออกเสียงถูกหรือเปล่านะทุกคนก็ไป Terminal Two อะไรนะคะไปเลยจ้า มันก็ช้าเกิน ไปไปไปเอาไปไปไป ไปนู่นจ้ะ นู่นจ้ะสีฟ้านู่นจ้ะ
อันนี้คนนี้นี่ป่ะไต้หวัน
อะไรนะ no หมู no เป็ด no หมู no เป็ดบวย
โนเป็ดเขาพูดอ่ะ โนหมู
นี่นะคะเราผ่าน immigration มาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ welcome เธอไม่คุยอะไรกับฉันเลย
ถึงแม้ฉันจะสวัสดีไปหนึ่งที
เออ ถึงแม้แบบเขาไอ้นั่นฉันเสร็จก็สวัสดีขอบคุณค่ะไปว่าย่อไปหนึ่งทีเขาก็ไม่คุยกับฉันแต่เขาหล่อมากเลยบอกเลย <laughs> หล่อจริงหล่อทุกคนเลยค่ะทุกคน
ไต้หวัน
เออขาวๆตี๋ๆอะเนาะหนุ่มไต้หวันน่ะ ปะตอนนี้ก็คือเราจะไปเอากระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวออกไป lucky draw แล้วก็ไปซื้อซิมคือ plan เยอะมากแต่ว่าก็ถึงประมาณแบบ ก็ตรงเวลาอยู่นะเธอ ถือว่าถือว่าตรงเวลาอยู่นะจ๊ะกระเป๋าตัวนี้นะคะตอนแบบวิ่งเจ็ด ใช่ของหมิวปะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ แต่สีดันเหมือนเลยเนาะ
คนเขาใหม่กว่า
ของเขาทุกคน ดีนะมีภาษาอังกฤษ แล้ว
ต้องกดอย่างนี้แล้วก็ค้างแล้วก็ปึ๊บ
ก็ใส่แบบถ้วยกระดาษเก๋อยู่นะ
อืม
ทุกคนลุ้นนะเดี๋ยวเราจะมาลุ้น lucky draw กันมีคนได้แล้วนะทุกคนนะไป ไปค่ะ เราต้องรอรุ้นนะคะ ว่าเราจะได้หรือเปล่า
ก่อนเลยไปเดินคนแรก
ไปก่อนเลย หมิวก่อนเลยไหม ไม่ฉันไปก่อนเลยก็ได้ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้
อ่ะ กดกดภาษา
พี่หมวยอย่าบังค่ะ
เดี๋ยวนะวิวไม่สแกนคิว
สแกนไม่ใช่สแกน คิว อาร์ code
ไม่
ใคร คิว อาร์ code ในโทรศัพท์ในแอปอะ
เฮ้ย กดวิวแล้วกดกดปุ่มสักอันหนึ่งเฮีย อุ้ยไม่ได้
ไม่ได้ดูชีหมิวนะชีหมิวจะได้ไหม ชีหมิวก็ไม่ได้อ่ะชีหมวยไปเราอาจจะเป็นคนเดียวที่ได้ก็ได้
อันนี้เหรอ
ใช่กดภาษาอุ้ยตื่นเต้นแทน
พี่หมวยอาจจะเป็นคนเดียวที่ได้โอ้โห่
ใช
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย
ไปสักอันสักอัน
ไม่ได้
คนสรุปไม่มีใครเข้ารอบเลยสักคนทั้งสี่คน ทั้งยิงหมวยยิงมิวนะคะแล้วก็นาเดียไม่มีใครเข้าเลย ไปเดี๋ยวเราไปโรงแรมกันต่ออ่ะทุกคนไปเช็คอินเนาะแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นไปซื้อหมิงเอ้ยไปซื้อซิมก่อนซิมการ์ดที่นี่นะคะ ใช่ใช่ ตอนนี้เราซื้อซิมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปซื้อตรงก็คือเหมือนที่เขาบอกในอ่าอินเทอร์เน็ตเลยเนาะก็คือออกมาจากตมใช่ไหมก็เลี้ยวซ้ายมือก็เดินตรงไปมันจะเป็นแบบร้านสีแดงๆอ่ะทุกคนใครที่บินกับ evaair นะคะ มันก็ได้แบบลดหนึ่งร้อยบาทก็คือเราซื้อแบบ flight day ใช่ไหมมันสามร้อยลดไปหนึ่งแล้วก็เหลือแบบคนละสองร้อยบาท ซึ่งแบบตอนนี้พอเปลี่ยนซิมปุ๊บปั๊บก็ใช้อินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็เน็ตแรงอยู่นะสายสี่ เอ หนึ่งนะคะ ไปไทเปเมนไปซื้อ Easy Card เอาทุกคน นี่ทุกคน อันนี้เป็นอันบ้านเขาเขาเรียกอะไรอะไรนะนี่ เอ้า ไม่โฟกัสอีก โฟกัสหน่อยไหม ไม่โฟกัสเลย
Your cooperation. 各位旅客你好，为著维护环境清洁，
ที่ใส่กระเป๋าเดินทางแล้วแบบผู้โดยสารเหรอ เอาจะเข้าไปได้ รอดอยู่นะ
从港点站。
ก็หลงทางกันใน เอ็ม อาร์ ที กันไปเลยสิคะ <laughs> ยังยังหาทางไปไม่ได้ทุกคน นี่ไงถูกแล้ว transfer to ซีหมิน ซีเหมือนเนี่ยซีเหมือนนี่ไง transfer นี่ไงสีเขียว ขึ้นไปข้างบน คนเราไม่หลงอยู่ใน เอ็ม อาร์ ที แล้ว ตอนนี้เราออกมาที่สถานีนะคะซี่เหมือนแล้วเฮ้ยอากาศเย็นมาก แบบลมดีกำลังดีเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปเช็คอินที่โรงแรมปาป้าเวลกันนะทุกคนไปกันจ้ะถึงปาป้าเวลกันแล้วทุกคนเดินไกลมากประมาณหนึ่งไม่ประมาณหนึ่งแต่เดินไกลเลยอ่ะทุกคน ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงโรงแรมแล้วนะคะถึงแล้วปาป้าเวล ถึงแล้วนี่ไงโรงแรมข้างหน้า เหนื่อยอ่ะ ถึงแล้วนี่ไงหมวย ปาตาแล้ว กว่าจะถึงหน่อย
เป็นในนี่นอนด้วยกันปะ
สุดๆไปเลย เป็นเตียงคู่ ไปค่ะ มึงห้องน้ำมันก็จะซีทูไปหน่อยต้องเอาม่านปิดนะ เฮ้ยแต่ห้องน้ำดี นี่โอเคอยู่นะมึง ไม่น่าเกลียด
ได้อยู่
นี่คือเปิดประตูเข้ามานะทุกคนเป็นอย่างนี้
ที่ฉีดดีกว่าลืม
ฝั่งนี้นะคะ เป็นกระจกแบบเต็มบาน
ไม่มีที่ฉีดนะ
เอาทิชชู่ เมื่อกี้ตรงนี้ห้องน้ำเป็น เป็นแบบว่ากระจกซีทูนะคะ เขาก็จะมีบานปิดให้ เดินเข้ามาก็เจอแบบที่นอนเลยนอนแบบว่าเตียงเตียงเดี่ยวแต่นอนสองคน นะคะทุกคน แล้วเป็น <laughs> ข้างบนก็มีแบบกระจกอะกระจกไปหมด กระจกแต่ว่าห้องอะไม่มีหน้าต่างเพราะมันอยู่ชั้นใต้ดินนะคะทุกคน ก็ feel แบบห้องแบบ underground อะไรเงี้ยเก๋ๆอยู่ ประมาณนี้นะคะ เราจะมีพวกแบบ decoration ให้ด้วยทุกคน อันนี้จะเป็นตัวสบู่นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวแคอ่าตัวหวีเนาะ มี cotton bud ต่างๆ อุ้ยมีแปรงสีฟันให้ด้วยหมวย เออ มีแปรงสีฟันยาสีฟันให้ มีตัวนี้ด้วยค่ะทุกคน ตัวนี้จะเป็นตัว conditioner นะคะ ดีอ่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว body lotion และข้างในก็สามารถแบบว่าเสียบไดร์เป่าผมได้ มีไดร์เป่าผมปะเธอ อุ้ยแต่ข้างในนี้ก็มีแชมพู and shower gel นะคะ อะไรนะ มีไดร์เป่าผม แล้วก็มีผ้าต่างๆ จะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอ นี่ทุกคนวิเปลี่ยนชุดว้ายวิเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วลุคก็จะประมาณนี้นะทุกคน เอ่อสีติด soft ๆหน่อย เบาๆ เออมีความแบบโชว์เอวหน่อยๆ แต่อากาศก็หนาวอยู่นะ แต่ก็โชว์เอวได้ไม่เป็นไรเบาๆ
ไปไหนคะ
เป็นลุคซี่เหมือนจริงนะคะทุกคน แต่ว่ายังไม่ complete เพราะว่ารองเท้ายังเป็นรองเท้าแตะอยู่ยังไม่ซื้อรองเท้าผ้าใบ
ไหนดูรองเท้า อุ๊ย ไม่ได้
เราก็ออกมาทางไหน
แล้วพี่วิวอะกระเป๋าเต็มเพราะอะไร
เราออกมาทางไหนนะ
ฟังนะ
เสื้อผ้าหมดเลยค่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้จ้า
นี่เอานี้ อุ้ยลายหินอ่อนสวยมากเลยอ่ะ พอแล้ว ทุกคนคะตอนนี้เราออกมาจาก Hotel ปาปาเวลแล้วนะคะ เรากำลังไปหาอะไรกินกันที่แบบซี่เหมือนจริง night market นะคะ ก็ไม่รู้จะกินอะไรเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ก็ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรกิน <laughs> เดี๋ยวไปดูที่ตลาดกันนะทุกคน แล้วก็อย่างพี่จะทำคลิปแยกให้ค่ะ ในช่วงวิวีรีวิวในตลาดซี่เหมือนจริงนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะสำหรับคนที่ดูคลิปแบบ willvyvlog ก็จะเห็นแบบกรุบกรุบกริบกริบไปดูคลิปเต็มในวิวีรีวิวนะคะกับซี่เหมือนจริงเนาะเป็นชุดใหม่แล้วสยามบ้านเราร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าวทุกคนบาร้านนี้นะคะ ใช่ใช่ร้านนี้แหละ ถูกแล้ว ถูกแล้ว เล่นใหญ่จัดเต็มเลย ก็รีวิวน้ำคนละห้าสิบบาทนะทุกคนก็มีแบบเครื่องดงเครื่องดื่มคือตอนเนี้ยร้านจะปิดภายในอีกหนึ่งชั่วโมง เรามากินจะห้าทุ่มแล้วก็เลยน่ะ ไปรีบค่ะสาว สไปโอลี่ มีไม่มีหลอดเหรอ สุเกเซอร์ อร่อยไหม เมื่อกี้หลอดกินน้ำอะไรไปนะ ดีไหมน้ำส้มวันนี้จะเป็น chicken salad นะคะ อันนี้เป็นอะไรนะพาเมซานปะพาเมซานพาเมซานพิซซ่านะทุกคน เป็นร้านวันแรกก็กินอาหารอิตาเลียนเลย เปปเปอโรนี่ วันแรกก็กินอาหารอิตาเลียนกันเลยนะคะทุกคน มาครบสี่อย่างแล้วทุกคน ดีไหมหมิว
อร่อย
อืม อันนี้โคตรดีมาก อันนี้ยังไม่ได้ชิมเพราะว่าเพิ่งมา
มันสุกไหมอ่ะทำไมมันแดงวะ
เอาอีกแล้วอ่ะมันเป็นกระทะแดงไงนี่กระทะร้อน
มาแดง
แดจังกึมลงอีกแล้วอ่ะมึง เป็นแดจังกึมทุกร้าน หรือว่าเราเราต้องหั่นตั้งแต่นานแล้วอะเพราะว่าตอนเนี้ย
ต้องผัดพริกกับพริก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 เอาไปกระทะร้อน
เออ
อะไรอร่อย พิซซ่า
ตอนนี้คือแบบกินเสร็จแล้วคืออร่อยเนาะอร่อยเนาะ
จริง อร่อยอร่อย
ดีอ่ะคือดีมากเลยร้านนี้นะ
จ่ายด้วยนี้ได้ไหม
ได้อะไรวะ
ไม่รู้ไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถามอ่ะ
จ่ายด้วยเงินสด เออ เพราะว่า ได้
ตอนนี้อิ่มมากนะทุกคนแล้วก็ ประมาณสี่ทุ่มกว่าถ้าห้าทุ่มร้านจะปิดละ เดี๋ยวก็เตรียมกลับ ที่พักแล้วเตรียมกลับไทยเตรียมกลับที่พักไม่เราต้องไปซื้อ
เตรียมกลับไทย นี่ต้องกลับไทยแล้วค่ะ
เราต้องไปซื้อ Easy Card นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราไปหลายที่เลย จีหลงนะคะ day สองรอติดตามแล้วกันนะคะทุกคน ลิฟที่ดีต้องลิฟอิดนะพี่นัทต้องเข้าแล้วนะ tie-in ให้ขนาดนี้แล้ว
เขาคงจะไอ้นี่หรอก
ขอมาจบคลิปนะคะกับ Willvy Day one in Taiwan นะคะกับ Willvy Vlog in Taiwan Day หนึ่งนะคะ ก็ตามกันมาทั้งวันแล้วเนาะตั้งแต่ที่ไทยยันมาที่ไต้หวันนะคะก็ไต้หวันวันนี้ก็คือกว่าจะถึงก็ประมาณสี่ห้าโมงสี่โมงกว่าถึงสนามบินกว่าจะได้ออกสนามบินทำนู่นทำนี่ก็ห้าหกโมงนะคะทุกคนกว่าจะได้ไปเดินตลาดด้วยนะนี่ฟุตอาจจะไม่เยอะมากแต่ก็เยอะพอสมควรฝากดูจนจนจบด้วยเนาะสำหรับเพื่อนนะคะที่ชอบคลิปนี้ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยสำคัญเลยกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆทุกคนเนาะก็ วีฝากไปดูคลิปนะคะวิวีรีวิวกับตลาด night market นะคะซี่เออซื่อซื่อหมินติงซี่หมินติงไม่รู้อะว่าออกชื่อเสียงว่าออกชื่อแบบตลาดถูกไหมนะคะก็ฝากติดตามคลิปนั้นกันด้วยแล้วใครยังไม่ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นแบบก่อนที่จะมาไต้หวันวิเตรียมตัวยังไงก็ฝากติดตามด้วยใครอยากดูรูปสวยๆก็ฝากไปติดตาม ไอ จี Lifestyle Willvy นะคะวิลงลุคเสื้อผ้ารูปต่างๆไว้ในนั้นทั้งหมดนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
Fuck.